มีแนวโน้มที่จะปล่อยดาวดังหลายตัวของทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่จะจบซีซั่นนี้ค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของทีมและหนึ่งในนั้นก็คือจามาเลสเซลส์กัปตันทีมที่กำลังหมดสัญญา โดยเป้าหมายที่จะหามาแทนคือลอยแคลลี่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมบอร์นมัธค่ะสื่อเมืองผู้ดีอังกฤษมีรายงานว่านิวคาสเซิลปรารถนาที่จะเซ็นสัญญากับแคลลี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีค่ะหมดสัญญากับบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ระหว่างนี้อยู่ในช่วงการเริ่มต้นพูดคุยกับแคลลี่ทั้งเรื่องแผนการในอนาคตของสโมสร และรายละเอียดเบื้องต้นของสัญญาที่ต้องการจะนำเสนอค่ะ และหากนิวคาสเซิลประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ ก็จะสามารถนำเงินทุนไปลงกับตำแหน่งอื่นๆได้ค่ะ ทางด้านดาร์เรนเอลส์ ซี อี โอ ของสโมสรนิวคาสเซิลค่ะ ยอมรับถึงความจำเป็นที่ให้ใช้เคลลี่ตัวเลือกที่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงค่ะ และจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกด้วย แต่ดูแล้วตอนนี้ค่ะนิวคาสเซิลมีคู่แข่งที่พร้อมจะแย่งเคลลี่อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ที่ให้ความสนใจพยายามเจรจาตั้งแต่ตลาดเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถจบดีลได้สำเร็จ